เราต้องการแก้ไข ให้ทันกับเหตุการณ์ไม่ให้เกิดการตื่นตระหนก และก็ให้ทุกคนได้เข้าใจถึงโรคนี้และเป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องรีบมาป้องกัน
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
ผมได้เรียนเชิญ ปศุสัตว์เขตปศุสัตว์จังหวัดในภาคอีสานทั้งหมดซึ่งมีอีสานล่าง และอีสานบนรวมแล้วยี่สิบจังหวัด ซึ่งเป็น แดนที่ พี่น้องเกษตรกร รายย่อยที่เลี้ยงวัวเนี่ยมากที่สุด ในประเทศไทยเรามีวัวประมาณหกล้านเศษแต่อยู่ในเขตภาคอีสานเนี่ยประมาณสี่ล้าน แล้วมีเกษตรกรที่เลี้ยง เกี่ยวกับปศุสัตว์เนี่ยประมาณหนึ่งล้านครัวเรือน ซึ่งเป็นเขตที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ขณะนี้มันเกิดอุบัติโรคขึ้นมาใหม่ ที่ทุกคน เริ่มเข้าใจและรู้จักในคำว่า Lumpy Skin ซึ่งเป็นโรคใหม่ ดังนั้นเราต้องการแก้ไข ให้ทันกับเหตุการณ์ไม่ให้เกิดการตื่นตระหนก และก็ให้ทุกคนได้เข้าใจถึงโรคนี้และเป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้อง รีบมาป้องกันคล้ายๆกับโรคที่เกิดขึ้นกับพี่น้องคือโควิด สิบเก้า แต่ว่าโรคนี้ยังเบากว่า ดังนั้นในการประชุมสรุป แนวทางการแก้ไข ที่จะให้โรคนี้ยุติโดยเร็ว และเราต้องการอะไรในการที่จะทำให้ โรคนี้ยุติได้ ความต้องการทั้งหมดมีสิบประการ ที่คณะของปศุสัตว์จังหวัด ได้สรุปมาในวันนี้เพื่อให้ส่วนกลางคือรัฐบาลได้เร่งและช่วยเหลือ ข้อที่หนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดก็คือ ไม่ให้มีการขนย้าย สัตว์ เพื่อเป็นการหยุด ไม่ให้มีการแพร่เชื้อ รองลงมาก็คืออุปกรณ์ ในการป้องกันซึ่งพี่น้องเกษตรกรต้องการมากที่สุดก็คือมุ้งสีฟ้าตาถี่ เพื่อเป็นการ ป้องกัน การแพร่เชื้อของยุงแมลงวันเหลือบลิ้นไหล ซึ่งเป็นพาหะสำคัญในการกระจาย เชื้อในครั้งนี้ อันที่สามสิ่งแน่นอนก็คือเมื่อไปพบแล้วเนี่ย พี่น้องเกษตรกรต้องการให้ปศุสัตว์ช่วยรักษาขณะนี้เราก็ ต้องคิดอุปกรณ์ต่างๆเช่นยารักษาโรค ที่จะแก้ไขโรคนี้ อะไรบ้าง นะครับวันนี้เราก็จะได้ข้อมูลไปแล้ว เราต้องรีบจัดหายารักษาโรค และยารักษาโรคเนี่ยมีหลายอย่าง ทั้งกำจัดนะครับ ทั้งช่วยเหลือ และยาบำรุงวิตามินต่างๆด้วย มันก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือยายาเหมือนกันเป็นยา กำจัดเชื้อพาราสิต ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิด ลิมปีสกินนะครับไอ้ ยาตัวเนี้ยนะครับ เป็นยากำจัดเชื้อโดยทา ภายนอกและภายในนะครับ ข้อที่ห้า น้ำยาครับคราวนี้เมื่อเราดูแลแล้วก็ต้องมีน้ำยาป้องกันอาบฆ่าเชื้อพาราสิตทั้งภายนอกภายใน เมื่อกี้เราใช้ยาฉีดอันนี้เราจะเป็นยาทาภายนอกภายในเพื่อฆ่าเชื้อ และข้อที่หก ที่ต้องการมากก็คือการฆ่าเชื้อไวรัส นะครับ ของโรคนี้ ซึ่งเป็นยาอีกตัวหนึ่ง นะครับ แล้วเมื่อมียาต่างๆแล้วเนี่ยอุปกรณ์ไม่พอ ทางปศุสัตว์จังหวัดก็เสนอว่า จะกำจัดได้กับแมลงพวกนี้ก็ต้องมีเครื่อง พ่นหมอกควัน ที่พี่น้องต้องการมาก ทั้งปศุสัตว์จะไปทำให้และก็สามารถให้เกษตรเกษตรกรทำเองได้
ทุกส่วนราชการนะครับ ให้การช่วยเหลือพี่น้องอย่างเต็มที่และควบคุมโรคนี้ให้สงบโดยเร็วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พันนะครับซึ่ง มียาฆ่าแมลงนะครับ ยาวิตามิน แร่ธาตุและยาถ่ายพยาธินะครับอ่า นะครับ
สำหรับในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเราได้มีการควบคุมตั้งแต่เมื่อสองเดือนที่แล้วผมต้องขอชื่นชมท่านปศุสัตว์จังหวัดท่านปศุสัตว์อำเภอทุกคนนะครับแล้วก็พี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง ที่ได้ให้ความร่วมมือรวมถึงพี่น้องเกษตรปศุสัตว์ทุกคนด้วยนะครับที่ได้เข้าใจถึงความจำเป็นที่เราจะต้องของดเว้นการเคลื่อนย้ายสัตว์โดยเฉพาะโคกระบือนะครับ ในพื้นที่ของขอนแก่นนั้นดูเหมือนกับการระบาดนั้นจะกระจายอยู่ใน ยี่สิบสาม อำเภอจาก ยี่สิบหก อำเภอนะครับเป็นทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า จุดนะครับแล้วก็มีสัตว์ป่วยคือก็คือโคกระบือเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัวที่ป่วย นะครับแล้วก็ตายไป เก้า ตัว เพราะนั้นยังถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้ วันนี้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กรุณามอบหมายให้ท่านประภัตรโพธสุธนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำทีมมา kick off ที่จังหวัดขอนแก่นถือเป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่เราจะได้ร่วมมือกันกำจัดโรค อาจจะเรียกว่าโรคอุบัติใหม่ของสัตว์กีบเท้าใหญ่นะครับก็คือโคกระบือขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนพี่น้องปศุสัตว์ทั้งหลายทุกคนนะครับที่มีปศุสัตว์ในการที่จะเลี้ยงดูนั้นให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของทางท่านปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดครับแล้วเราก็จะสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้เป็นอย่างดีครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรนคำรนมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรน